ต้อนรับอย่างล้นหลามแฟนๆ ในเมืองเซบู แห่ไปร่วมงานแฟนไซน์ของแบมแบม GOT เซเว่น จนห้างแทบแตก เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ แบมแบม GOT เซเว่น ได้ประกาศว่าตัวเขาจะเดินทางไปฟิลิปปินส์เพื่อพบกับแฟนๆ ของเขาในงานแฟนไซน์ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองเซบู และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ แบมแบมได้อัปเดตภาพว่ากำลังเดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์พร้อมกับแคปชั่นว่าเซบู I will see you soon และหากได้ติดตามสื่อโซเชียลมีเดียจะพบว่างานแฟนไซน์ของแบมแบมในครั้งนี้มีเสียงตอบรับที่ดีมากค่ะในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของแฟนๆจำนวนมาก ที่ไปตั้งตารอที่จะได้เห็นแบมแบมศิลปินเคป๊อปขวัญใจของเขา โดยในงานนี้จะเห็นแฟนๆจำนวนมากมารวมตัวกันที่อารยาเซ็นเตอร์เพื่อร่วมงานแจกลายเซ็น ซึ่งงานนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าแบมแบมเป็นที่รักของแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์มากแค่ไหนค่ะ เพราะในงานแจกลายเซ็นมีแฟนๆไปร่วมงานเป็นจำนวนนับหมื่นคน จนสถานที่จัดงานแทบไม่มีที่รองรับให้แฟนๆได้ยืน ด้านแฟนๆก็ได้แชร์คลิปวิดีโอของแบมแบมที่ service แฟนๆอย่างเต็มที่ลง Twitter เป็นจำนวนมาก โดยงานแจกลายเซ็นครั้งนี้ของแบมแบมนับว่ามีแฟนๆมาร่วมงานเป็นจำนวนมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ และเมื่อวานนี้ชื่อของแบมแบมก็ติดเทรนด์ Twitter ในประเทศฟิลิปปินส์ด้วย เพราะมีการทวิตชื่อแบมแบมเป็นจำนวนมากกว่า ห้าแสน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นการพิสูจน์ความนิยมในระดับโลกของตัวแบมแบม โดยงานแฟนไซน์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่พบกับแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกของแบมแบมในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของหนุ่มแบมแบมที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ